เชี่ยสองแก่มายืนรวมกันกลายเป็นโคตรแก่ไอสัตว์
อุ้ย ทำไมคุณน้าว่าพี่เปียกอย่างนั้นล่ะคะ
คุณน้าคะมีเรื่องเล่าเล็กๆเรื่องหนึ่งด้วยนะคะ
ว่า
เรื่องสองเรื่องเมื่อวานเนี้ยค่ะเมื่อวานนี้ ทางดูไว้อะค่ะมีทางดูไว้ได้โพสต์
หนังนี้นะคะ
WhatsApp ขายกระท่อม เกินราเออรับกระท่อมเกินราคาครับ แล้ว
อืม
คราวนี้ทางสภาได้เห็นก็เลยได้ทักไปตักเตือนเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ส่งราคารับอะให้ดูเรียบร้อยแล้ว ราคาที่สภาคุมราคาให้ดูเรียบร้อยแล้วครับ
โพสต์รับเกินราคามันต้องปรับไม่ใช่เหรอ
ถ้าเป็น ปกติแล้วเราจะตักเตือนก่อนครับ
อ่าฮะ
นี้ก็ได้ทำการตักเตือนแล้วก็ไอ้นี่ไปเรียบร้อยแล้วครับส่งราคาให้ดูเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม เออโอเคตามนั้นอ่ะ